กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูดีกว่าด้วยนะคะ
เราเข้าตามลิลลี่มานะครับ
ให้ยายเป็นสาม
มันคือเกมอะไรไม่รู้ แต่กดปุ่มแล้ว กดปุ่มแล้ววิ่งเอา
ไม่ใช่
ลี่ทำลายอ่ะ
เดิน
ลี่ลี่อยู่ตรงไหนไม่เห็นลี่เลย
นู่น
อ๋อลี่ลี่ต้องเป็นคนเหยียบไปให้
ไปไปไปพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอา ลี่เดินออกมาก็ตุยดิ
ป้าเขาอยู่ให้ป้าแล้วป้าพามาเลย
เขาไม่ได้เหยียบเขาแกล้งป่า แล้วเราแล้วเราจะข้ามไปได้ไง
มาป้าป้าครึ่งดิครึ่งของดิ
เออรีบรีบปล่อยมือทำไมเอาเกมอะไร
ขอโทษขอโทษขอโทษ ไปไปป้าเข้ามาเลยป้าเข้ามาเลย
เกมอะไรเนี่ยเกมอะไรเนี่ยเกม
ก็เขาแก้ป้า
เกมอะไรเนี่ยเกมอะไรเนี่ยเอาไป รีบมาเหยียบไว้
ไปกระบิ
อ๋อมันมันก็เหมือนทีมเวิร์กไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
แต่เป็นทีมเวิร์กแบบไม่ต้องแพ้ใช่ไหมคะ
ป้าป้าป้า
ไปเลย
กดปล่อยปล่อยไปปล่อยป้าปล่อย
รีบแกล้งเขาทำไม
ไม่นี่ก็เก่ง
<laughs> ใครไปก่อน
ป้าหนูต้องไปป้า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 ยืนรอป้ายืนรอป้าต้องไปป้าต้องไป
ใครไปรีบไป
ป้า
รีบไปไปกดสีเหลือง อย่างสีเหลืองเนี่ย
กดสี่
มีเรื่องแล้ว สีแดงอันนี้เข้าไปกดปล่อยปลา ปล่อยเอารีบกดปล่อยก่อนสิ อืมไป มองซ้ายมองขวามองขวามองซ้ายมองซ้ายมองขวา
เราใช้การต่อตัวกัน
อ๋อ แต่ให้ดูโอเค ไปขึ้นบันไดปุ๊บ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  มา ป้ากดสีเหลืองให้รีบไป
ไปไป ใช้ลีกเลย
รีบไปกดให้ป๋า รีบไปกดนู่นฝั่งกดกดตรงนี้
จุ๊บ
กดไม่ใช่กดอีกปุ่มนึง
อะจุ๊บจุ๊บ
โอเค โอเคโอเคโอเค very good ไปรีบไปก่อนเลยไหม
ป๊อปคอนเลย
รีบไปก่อนเลย
ป๊อปคอน
พวกคอนพักเก็บใส่กระเป๋าแล้วเดี๋ยวมันหก รีบให้ผ่านด่านนี้ก่อนไปสิบนาทีเร็ว เราจะผ่านด่านนี้อย่างสุดยอดมากไป
Nothing about the zombie.
เหยียบไว้
เฮ้ย บ้าบ้าขยับเข้าไปหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงยืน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 ด้วยกันก่อน
เอาอะไรอ่ะ
นี่ easy easy ต้องกดสีชมพูก่อน
ป้าไปก่อนป้าป้ารีบรีบป้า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 ไปก่อนเลยป้าไปก่อน กดป้าไปก่อนแดง ป้าไปได้ป้าไปได้
เอ้า
เล่นไม่รู้เรื่องก็
ทำไมอ่ะ
ป้าป้าป้าคนกด มันมีกำแพงมันมีกำแพงร่องหุ่นอยู่
มันเป็นรู ไฟมันเป็นรู
เขียว เขียว เหลือง
โอ้แล้วนี่จะไปกดจากฝั่งนู้นมาให้โอเคไป ไป easy
นี่อะไรอ่ะ
เขียวเหลืองแดงเหมือนกันแดงก่อนไหม
อ่ะมันแดงแดงแดงมันคือแดงเฮ้ยป้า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 กดป้ากด
เอา
เฮ้ย
เอารีบไปไหนนะ
ฟ้า
อ่ะฟ้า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 นี่ปะ
เฮ้ยเหลือง
อย่างสีเหลือง yellow
yellow เขียว
สีเขียว green หมดยังอ่ะ
ป้าป้าป้าต้องขึ้นมาป้าต้องขึ้น
โอ้โอ้ เอากดให้ไปยัง
ป้าขึ้นไปป้ากระโดดขึ้นไปหนูกดให้แล้ว
อ๋อเป็นออบบี้เหรอ อ๋อ อ๋อเอาสีเหลือง
เออกระโดดกระโดดไปเลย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 
โหล เอาสีเขียว
ไปไง
โอ้โหแล้วพายยัง
ป้าทุกคนกด
สีอะไรก่อน
ฟ้า
ฟ้าไป
แดง
รอก่อนนะสี
ฟ้าแดงเหลืองเขียว
แดง
เหลืองเขียวเหลืองเขียวปุ๊บ
เหลือง
เขียว
เขียว แล้วแล้วฟ้าตามไปได้ไงสีฟ้า
แดงฟ้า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 
อย่ากดแบบวิบวิบเดี๋ยวปลาตกเอาสีต่อไป อย่ากดแบบวิบวิบเดี๋ยวปลาตก มา อย่างสีเหลือง
เย็น
yellow มะม่วง
อีเต่า
<laughs> ยังไงไม่เล่นเลยทีเดียวเลย อันนี้กดกดอะไรอ่ะ
ป้ากดนู่นป้าต้องกดนู่น
อ๋อกดสองอันเฮ้ยป้าเห็นหลังคนคนนั้นเขาจะให้เราไปช่วยเขาด้วยอ่ะ
ฟ้า ฟ้า แดง เหลือง
โอ้โหแล้วบอก
ว้าย
โอ้ยพอดีแล้วนะแล้วบอกก่อนทำไมป้าก็โดดไปกดเลย
เขียว
รอก่อน ไป
ขยับไปค่อยหน่อย
เอามา หนึ่งสองสามยกก้น
ฮัท
ไปได้
ฟ้าฟ้าฟ้า
ไป
เอ้ยผิดอันผิดอันผิดปุ่ม
สีเหลืองโอ้โหเกือบตกไว้เมื่อกี้ เอ้ยตกจริงเลย
เอ้ยป้า
โน อยู่ตรงไหนอะ
นู่น
เราอยู่ห่างกันอย่างนี้ไปได้ไงอะนี่ต้องยอมตายมา
ไม่ไม่จะกดไหมคะ
ไปได้เหรออืม
ไม่ได้เหรอ
ได้ได้ได้
อ่ะเขียวไม่ใช่ไม่ใช่เลยเอ้ยฟ้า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 
อืม ฟ้าฟ้าก่อนฟ้าก่อน แดง เหลือง เขียว ฟ้าฟ้า แดง เหลือง โอ้ยไอ้ไอ้รีบปล่อยปลาทำไม รีบปล่อยปลาทำไม นี่เป็นอะไรนี่เป็นอะไรฟ้าแดง
จึ๊บจึ๊บ
มาแล้วมาแล้วเหลือง เขียว อ่ะฟ้าฟ้าค่ะฟ้า นี่เราจะผ่านตรงนั้นแล้วเนี่ยแดง เหลือง โอ้ลี่
อ้าวแล้วก็กดเหลืองให้แล้ว
ลี่จ้า เดี๋ยวแม่มาเปิดยี่แปดให้แม่ก่อน
ป้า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 ทำเครื่องรีเลย
ไม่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 
เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่เป็น ไม่ไม่เป็นเราเราจะได้ผ่านจะได้ผ่านเราจะได้ไป
เร็ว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 
สีแดงค่ะ
ป้าอย่าพลาดอีกนะ
เหลือง เขียว โอเคกลับไปใหม่
นี่มันบะ
นั่นๆๆคนนั้นไปไปเลยป้าตุย แต่คนนั้นเขายังยืนรอเราอยู่เลย สีเหลืองค่ะ คราวนี้ป้าจะตั้งใจเดินละ ลี่นี่ทำไร
ไม่เจอได้แล้ว ขวาแล้วสุดคนนี่
ลี่ตะโกนทำไม นี่ตะโกนทำไมอ่ะ ไปไปสีแดงค่ะ
แดง
นุ่นเขานุ่นเขายังยืนรอเราอยู่เลยเขาคิดว่าเราจะไปเล่นด้วยไปสีเหลือง สีเขียวค่ะ ไป ฟ้าฟ้าฟ้า ยืนอยู่เฉยๆก่อน
จะใช้เสร็จแล้ว
แดงเดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นกับเขานะเขายืนรออยู่
นี่แหละไปเพิ่งนะ
สีเหลือง กดค้างไว้เลย
ขาแล้วขาแล้วขาอีกอย่าเดินตก ถ้าเดินตกอย่าไปทนดิ
สีเขียว ไปเนี่ยเขายืนรออยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาบอกให้ต่อตัวกัน
ไปเป็นสีไปเป็นสีแดงเราเป็นสีฟ้าป้าเป็นสีแดง
โอเค แล้วยังไง
ป้าลงไปก่อนป้าลงไปป้าลงไป
ปาลงไป มา
โอ๊ยไม่มันไม่ใช่ป้านอกแล้ว
เอา
นี่มันคือการทะเลาะบอกเวียง
รีมาดิ อ่ะรีโดดโดดตรงกลางตรงไหนตรงไหนตรงไหนปาอยู่ตรงนี้
ฮึดฮึดฮึด
โอเค easy
ขึ้นหัวป้าขึ้นหัว
รี รีไปยืนตรงกลางหน่อย
อ่ะมันกลางแล้วมันกลางแล้วก็
โอเคมา
ป้าลงไป ฮึด ฮึด
โอเค
ฮึด ฮึด
เออ
ป้าเดิน
เออเราต้องไปไกลเลยอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
เอาข้างหลังปะโถเอ้ย
ป้าป้ากดสีแดง แล้วไปตรงนั้น ป้าเดินไปเลยป้าไปเดินไปเลย คนที่เป็นสีฟ้าไม่ใช่ลีคนเดียว
นี่ นี่ต้องกลับมา
ไปไปช่วยเขาก่อนไปไปช่วยเขาก่อน ช่วยป๊าป๊าทิ้งเขาเลย
อ๋อว่าจะทิ้งเขาได้ยังไง
อ่ะป๊าป๊าป๊าเร็วๆป๊าป๊าป๊าไปเร็ว เฮ้ยเขาโกง
เอ้ย เขาไม่ได้โกงเขาขยับพอดีต่างหาก
มานี่ไปช่วยเอง
เป็นสีแดงรีบเป็นสีฟ้าไป นี่โดดลงมาทำไมเรา อาลีโดด อึ๊บ อึ๊บ
อะไรป้าเป็นไร
เออเอ้ย เฮ้ยทำไมโดดไม่ได้เออรีบป๊าป๊าว่าต้องมาตรงมุมอ่ะเนี่ยตรงมุมมันถึงจะโดดง่าย
กดแรง ให้ต่อหัวเขาแล้วเดินมาหาเลย
มา รีได้ไหมน่ะ
แล้วใครช่วยเรียทีเนี้ย
ปะโถมาเออตายมองกันเลย นี่นี่รีเอามุมดีกว่ามุมดีกว่ามาตรงมุมอย่างนี้ดีกว่าจะได้ง่ายๆเอออย่างเงี้ยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอาได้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 
เออโดนง่ายกว่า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  อ่ามา
Is way not talk.
ตรงมุมดีกว่าเฮ้ย รีหายไปไหน
Is way
โอ้ยอ้วน
It way not talk. ทำแน่
ตายไหมไหนรีบไปทางไหน
ตามตลก เอามา
ลงตาย ตลกกันตลกกันเนี่ยอะไร
ถาม
ตายเลยไอ้อ้วนตายเลยโอ้โห ไปเลย น้ำไหลอ่ะ ตาย ตวีเลย โอเคงั้นฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะครบหนึ่งช่องละ
หนึ่งช่อง
หนึ่งหนึ่งสิบนาทีนะหนึ่งคลิปละสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ฝากช่องหน่อยลี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ